สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิป จับคู่2ตัวบนตรงๆนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว4งวด เริ่มเข้างวดแรก1กรกฎาคม2563 ถึงงวดวันที่16สิงหาคม2563 งวดวันที่1กันยา2563 จะเป็นงวดที่5นะคะ สูตรจับคู่2ตัวบนตรงๆ สูตรนี้จะใช้2สูตรชนกันนะคะ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาคืองวด16สิงหา2563 แอดมินก็ได้ลงไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ สูตรนี้จะใช้หลักร้อย3ตัวครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลักร้อย3ตัวครั้งที่2บวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลัก10 3ตัวครั้งที่3บวกกัน2ครั้ง บวกด้วย3คงที่ทุกครั้งจะได้เท่ากับเลขเด่น4ตัวนะคะ สูตรที่2จะใช้หลักหมื่นรางวัลที่1บวกด้วยหลักหน่วย3ตัวครั้งที่1จะได้เท่ากับเลขเด่นนะคะ มาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่ม1กรกฎาคม63 ใช้งวดวันที่16มิถุนา63ตั้งนะคะ มาบวก2ครั้งกันก่อนนะคะ8บวก8เท่ากับ16ใช้ตัวท้าย8บวก8เท่ากับ16ใช้ตัวท้าย2บวก2เท่ากับ4 6บวก6เท่ากับ12 12บวก4เท่ากับ16 16บวก3เท่ากับ19ใช้ตัวท้ายคือเลข9บวกเพิ่มไป3แต้ม9บวก3เท่ากับ12ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไปอีก3แต้ม2บวก3เท่ากับ5บวกเพิ่มไปอีก3แต้ม5บวก3เท่ากับ8สูตรที่1จะได้เลขเด่น9 2 5 8นะคะ สูตรที่2 1บวก6เท่ากับ7บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น8บวกเพิ่มไป2แต้มนะคะเป็น10ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข1 มาจับคู่กันนะคะ 97 98 90 91 27 28 20 21 57 58 50 51 87 88 80 และ 81 นะคะ 1 กรกฎาคม 63 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะคะ เลขที่ออก 2 5 8 5 8 มีนะคะ เข้าตรงนะคะ 5 8 เข้าตรงๆนะคะ 1 กรกฎาคม 63 เป็นงวดที่ 1 และเข้าตรงนะคะ ไปดูงวด 16 กรกฎาคม 63 3บวก3เท่ากับ 6 0บวก0เท่ากับ 0 0บวก0เท่ากับ 0 6บวก3เท่ากับ 9 บวกเพิ่มไป 3 แต้มเป็น 12 บวกเพิ่มไป 3 แต้มเป็น 5 บวกเพิ่มไป 3 แต้มเป็น 8 สูตรที่ 2 4บวก2เท่ากับ 6 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 7 บวกเพิ่มไป 2 แต้มเป็น 9 บวกเพิ่มไป 1 แต้มเป็น 10 ใช้ตัวท้ายนะคะ มาจับคู่กันนะคะ 9 6 9 7 9 9 9 0 2 6 2 7 2 9 2 0 5 6 5 7 5 9 5 0 8 6 8 7 8 9 นะคะ 8 9 และ 80 นะคะ 16 กรกฎาคม 63 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 2 8 6 86 มีนะคะ86 86 เข้าตรงๆนะคะ16 กรกฎาคม63 เข้าตรงนะคะ มาดูงวด1 สิงหา63 5บวก5เท่ากับ10 5บวก5เท่ากับ10 8บวก8เท่ากับ16 16บวก3เท่ากับ19ใช้ตัวท้ายคือเลข9บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น12บวกเพิ่มไปอีก3แต้มเป็น5บวกเพิ่มไปอีก3แต้มเป็น8สูตรที่2 7บวก0เท่ากับ7บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น8บวกเพิ่มไป2แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็นเลข1มาจับคู่กันนะคะ97 98 90 91 27 28 20 21 57 58 50 51 87 88 80 และ 81 นะคะ1 สิงหา 2563 3 ตัวท้ายรางวัลที่1ออก3 9 1 3 9 1 9 1 เข้าตรงนะคะเข้า1เข้าตรงๆนะคะ1 สิงหา 63เข้านะคะผ่านไปแล้ว3งวด เข้าตรงทั้ง3งวดนะคะ ไปกันต่องวด16 สิงหา 2563 คืองวดที่ผ่านมานะคะ9บวก9เท่ากับ18 5บวก5เท่ากับ10 7บวก7เท่ากับ14 8บวก4เท่ากับ12 12บวก2เท่ากับ14มาบวกกันใหม่นะคะแอดมินเขียน เลขตรงนี้ผิดนะคะ8บวก0เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ12 12บวก3เท่ากับ 15 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น8บวกเพิ่มไป อีก3แต้มเป็น11ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปอีก3แต้มเป็นเลข4สูตรที่2 6บวก1เท่ากับ7บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น8บวกเพิ่มไปอีก2แต้มเป็น10ใช้ตัวท้าย บวกเพิ่มไป1แต้มเป็นเลข1มาจับคู่กันนะคะ57 58 50 51 87 88 80 81 17 18 10 11 47 48 40 41นะคะ16 สิงหา 2563 3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก8 1 1 1 1มีไหมคะ มีนะคะเข้านะคะ1 1เข้าตรงๆนะคะ1 1งวดวันที่16 สิงหา 2563เข้าตรงนะคะและมี88ติด2ตัวล่างด้วยนะคะ ไปกันต่อที่งวด1 กันยา 2563คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ7บวก7เท่ากับ14 6บวก6เท่ากับ12ใช้ตัวท้าย6บวก6เท่ากับ12 4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ11ใช้ตัวท้ายคือเลข1บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น4บวกเพิ่มไปอีก3แต้มเป็น7บวกไปอีก3แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะสูตรที่1ได้เลขเด่น1 4 7 0สูตรที่ 4บวก2เท่ากับ6 6คือเลขเด่นตัวแรก บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น7บวกเพิ่มไป2แต้มเป็น9บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายคือเลข0นะคะ สูตรที่2ได้เลขเด่น6 7 9 0นะคะ มาจับคู่กันนะคะ 1 6 1 7 1 9 1 0 4 6 4 7 4 9 4 0 7 6 7 7 7 9 7 0 0 6 0 7 0 9 และ 00 นะคะ นี่คือจับคู่2ตัวบนตรงๆงวด1 กันยา 2563 ได้เลขจับคู่ 16 17 19 10 46 47 49 40 76 77 79 70 06 07 0 09 และ 00 นะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งไม่หลุดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลงสูตรเด่นๆที่เข้าดีๆให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ เพื่อจะนำไปเทียบว่าตัวไหนเด่นนะคะ จะได้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ